วันนี้ครูเท่มีหนึ่งคำเตือน อยากจะบอกพวกเราสำหรับคนที่อยากเรียนภาษาแล้วสำเร็จ ซึ่งคำเตือนนี้ก็คือ อย่าไปถามคนล้มเหลวว่าภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนยากหรือเปล่า ถ้าคุณไปถามคนล้มเหลว แน่นอนเขาจะตอบว่ายาก พอคุณได้รับคำตอบมาแบบนั้น มันจะทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจ คุณต้องไปถามคนสำเร็จ เขาจะบอกคุณว่าคุณทำได้ เมื่อคุณได้รับคำตอบแบบนี้ เมื่อคุณได้ยินแบบเนี้ย มันจะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจในการเรียนภาษาอังกฤษจีนให้สำเร็จจนได้ ถามให้ถูกคน แล้วคุณถึงจะได้คำตอบที่มันถูกต้อง วันนี้ถามถูกคนหรือยัง ครูเท่ก็เคยถามผิดคน ภาษาจีนยากไหมครับพี่ เขาก็บอกว่ายากมาก เพราะตัวเขาเรียนมาแบบยากๆ สำเร็จแบบยากๆ หรือไม่สำเร็จเลย แต่ตรงกันข้ามครูเท่ไปถามคนที่เขาเรียนได้เกียรตินิยม สำเร็จรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเอ้ยเรียนได้อังกฤษจีนเรียนได้เป็นไปได้ น้องทำได้เห็นไหม เราได้รับคำตอบที่แตกต่างกัน ความรู้สึกแรงบันดาลใจกำลังใจที่มีในใจของเราในการเรียนภาษา มันก็จะทรงพลังต่างกัน ดังนั้นสรุปอีกทีวันนี้ อย่าถามคนล้มเหลวว่าภาษาอังกฤษจีนยากหรือเปล่า แต่จงถามคนสำเร็จไปเลยว่า พี่อังกฤษจีนมาเรียนได้ไหม เขาจะตอบคุณว่าคุณทำได้ และมันมีทางลัดเสมอ ใครที่อยากได้ทางลัด เรียนแบบง่ายๆ สบายๆ สื่อสารคล่องอังกฤษจีนควบสองภาษาในชีวิตประจำวัน ครูเท่แนะนำให้ไปลงเรียนคอร์ส The Success เรียนภาษาพลิกชีวิตด้วยหลักคิดคนสำเร็จ คอร์สนี้ครูเท่บอกทางลัด เคล็ดลับเก่งภาษาพีระมิดห้าขั้นให้กับพวกเราแบบไม่กัก เพื่อเป็นทางลัด เพื่อเป็นทางสำเร็จง่ายๆ สบายๆ ให้กับพวกเราในการเรียนอังกฤษจีนควบสองภาษา และสื่อสารในชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่ว คอร์สนี้บอกเคล็ดลับเก่งภาษาพีระมิดห้าขั้น และสอนพื้นฐานอังกฤษจีนควบสองภาษาทางลัดให้กับพวกเราทุกคน คุณรู้หรือเปล่าว่าเนื้อหาอะไรที่สำคัญและควรเรียนก่อน คุณรู้หรือเปล่าว่าเนื้อหาที่เป็นทางลัดคืออะไร ถ้าคุณไม่รู้ครูเทศสรุปมาให้แล้วทั้งหมดในคอร์สคอร์สนี้ เรียนใน Facebook กลุ่มปิด เรียนรู้ทบทวนได้ไม่จำกัด ราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ใครที่แคปหน้าจอคลิปนี้มาครูเทให้ราคาพิเศษ แคปหน้าจอไปแล้วส่งไปใน inbox ส่วนใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แชร์ไปให้คนที่เรารักด้วย และถ้าใครไม่อยากพลาดเคล็ดลับความรู้ในการเรียนอังกฤษจีนควบสองภาษาและกำลังใจดีๆแบบนี้ก็ หนึ่ง กดไลค์เพจ สอง กด follow สาม กดรับการแจ้งเตือน และ สี่ กดเห็นโพสต์ก่อน และตอนนี้ครูเท่ก็มานั่งถ่ายคลิปอยู่ที่ Korea University เอาวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆแบบนี้มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการเรียนภาษาให้สำเร็จ ในโลกนี้มีสิ่งดีๆ สิ่งต่างๆมากมาย สิ่งใหม่ๆมากมายที่รอให้พวกเราไปสัมผัสอยู่ จงเปิดโลกทัศน์ตัวเองด้วยการเรียนอังกฤษจีนควบสองภาษา โดยเอาชีวิตครูเท่เป็นหลักฐานยืนยันว่าพวกเราทำได้ และมันมีทางลัด พวกเราจะสำเร็จแบบง่ายๆ หรือสำเร็จแบบยากๆ เราก็เลือกได้เสมอ ครูเท่รักพวกเราทุกคนและเป็นกำลังใจให้เสมอ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ